คำบรรยายพระธรรม เรื่องบารมีสิบ จากหนังสือเรื่อง บารมีในชีวิตประจำวัน เรียบเรียงโดยท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขตต์ มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องที่ เก้า เมตตาบารมี เก้า เมตตาบารมี ในบารมีสิบนั้น ต่อจากอธิฐานบารมีคือ เมตตาบารมี ผู้ที่ดำรงมั่นในการเจริญกุศลเพื่อขัดเกลากิเลส เป็นผู้ที่มีอธิฐานบารมี เป็นผู้ที่ปกติอยู่ด้วยเมตตา นี่เป็นเครื่องตรวจสอบความมั่นคงในการเจริญกุศลของตนเองจริงๆ ฉะนั้น ใครก็ตามเป็นผู้ที่ไม่โกรธ แล้วมีปกติอยู่ด้วยเมตตา แสดงว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ของการไม่โกรธ เห็นประโยชน์ของการเจริญบารมีเพื่อที่จะขัดเกลากิเลสด้วย ชีวิตประจำวันในแต่ละขณะ ที่แต่ละท่าน ยึดถือว่าเป็นตัวเราหรือเป็นชีวิตของเรา คือสภาพธรรมะแต่ละขณะที่เกิดขึ้น และดับไปอย่างรวดเร็ว ถ้าท่านสำรวจพิจารณาบารมีประการต้นๆ ที่ได้กล่าวมาแล้ว และรู้ตัวว่าท่านพอมีอยู่บ้าง เช่น เนกขัมมะบารมีในขณะที่สันโดษมักน้อย ไม่ปรารถนามากในสิ่งต่างๆ ในวัตถุต่างๆ วิริยะบารมีในขณะที่ไม่ท้อถอยในการงานที่เป็นประโยชน์ ขันติบารมีในขณะที่อดทนได้ สัจจะบารมีในขณะที่พูดจริง ทำจริง อธิฐานบารมีในขณะที่ตั้งใจมั่น แต่เมตตาบารมีนั้นท่านมีหรือไม่ เพียงบารมีต้นๆยังไม่พอที่จะขัดเกลากิเลสให้น้อยลง บางท่านอาจจะพอใจแล้วในความดีของตน ในทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิฐานะ แต่เคยคิดที่จะสงเคราะห์ช่วยเหลือบุคคลอื่นให้ยิ่งขึ้นหรือไม่ ท่านลืมที่จะเจริญความดีให้ยิ่งขึ้นไปอีกหรือไม่ ให้ถึงกับมีเมตตาช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่คุ้นเคยหรือเป็นผู้แปลกหน้า เป็นผู้ที่ไม่รู้จักกันเลยก็ตาม ในชีวิตประจำวันควรจะทราบว่าท่านยังขาดบารมีข้อใด หรือบารมีข้อใดยังย่อหย่อน ท่านที่สงเคราะห์ช่วยเหลือบุคคลอื่นมาก ควรคิดทบทวนถึงบารมีข้ออื่นๆบ้างว่า ย่อหย่อนหรือเท่ากับการสงเคราะห์ช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ท่านมีมาก และถ้าท่านเป็นผู้ที่มีบารมีข้ออื่น แต่การสงเคราะห์ช่วยเหลือบุคคลอื่นยังมีน้อย ก็ขอให้คิดพิจารณาว่าเป็นเพราะเหตุใด เป็นเพราะพอใจในความดีของตนแล้ว หรือเป็นเพราะกิเลสอื่น เช่น มานะความสำคัญตน คิดว่าไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องช่วยเหลือสงเคราะห์คนอื่น หรือคิดว่าถ้าสงเคราะห์คนอื่นแล้ว คนนั้นจะคิดอย่างไรกับท่าน ขณะที่คิดอย่างนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล แทนที่ท่านจะสงเคราะห์โดยไม่คำนึงว่าคนอื่นจะคิดถึงท่านอย่างไร จะชื่นชมโสมนัสหรือติเตียนนินทาว่าร้ายอย่างไร ก็เป็นเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่เรื่องของท่าน แต่เรื่องของท่านที่ควรพิจารณาก็คือ ความดีที่คิดว่าพอแล้วนั้น พอแล้วจริงๆหรือ การเจริญกุศลนั้นถึงแม้จะได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม เป็นพระโสดาบันแล้วก็ยังไม่พอ จะต้องเจริญกุศลขัดเกลากิเลสต่อไป จนกว่าจะถึงความเป็นพระอรหันต์ ฉะนั้นผู้ที่เป็นปุถุชนจึงไม่พึงประมาทในกุศลที่คิดว่ามีพอแล้ว เพราะกุศลทั้งหลายนั้นไม่พอเลย ไม่ว่าจะกระทำความดีมากสักเท่าไรก็ยังไม่พอ ถ้าสติเกิดจะรู้ได้ในขณะที่ไม่สงเคราะห์ช่วยเหลือบุคคลอื่นนั้น เพราะอกุศลอะไร เพราะเห็นแก่ตัว หรือเพราะมานะถือตน หรือเห็นว่าเป็นการเสียเวลา เสียประโยชน์ หรือว่าบางท่านอาจจะเข้าใจว่าท่านมีกุศลมากแล้ว ฉะนั้นจึงไม่คบใคร เป็นกุศลหรืออกุศลที่คิดเช่นนั้น การคบเพื่อสงเคราะห์หรือเพื่อช่วยเหลือเป็นกุศล จึงควรคบกับบุคคลอื่น เพื่อที่จะสงเคราะห์ช่วยเหลือบุคคลที่ควรสงเคราะห์ช่วยเหลือได้ เมตตาของท่านไม่ควรจำกัด เพราะถ้าจำกัดแล้ว อาจจะไม่ใช่เมตตา อาจจะเป็นโลภะ คือเป็นอกุศล ไม่ใช่กุศล ถ้าดูเพียงภายนอกเป็นการกระทำที่คล้ายกัน เช่น การทำความดีกับบุคคลที่ใกล้ชิด บุคคลที่ท่านเคารพนับถือรักใคร่ ดูเสมือนว่าเป็นกุศล เป็นเมตตา แต่ทำไมทำเช่นนั้นกับบุคคลอื่นไม่ได้ ถ้าเป็นเมตตาจริงๆแล้วต้องเสมอเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ท่านสนิทสนมคุ้นเคย หรือไม่คุ้นเคย การเจริญเมตตาบารมีต้องไม่จำกัดบุคคล ขณะที่จำกัดบุคคล ก็ควรจะพิจารณาจิตในขณะนั้นว่าเป็นกุศลหรืออกุศล ในพระไตรปิฎกมีข้อความว่า การกระทำด้วยเมตตา เสมือนการกระทำของมารดาต่อบุตร อธิบายว่า ดูภายนอกจะคิดว่ามารดาเมตตาบุตร เลี้ยงดูบุตร ยอมสละและกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้บุตรได้ บางครั้งบุตรสกปรก เปรอะเปื้อนน่ารังเกียจ แต่มารดาก็ไม่ได้รังเกียจ ควรพิจารณาว่าขณะนั้นมารดาเมตตาบุตรหรือรักบุตร ผู้ที่เป็นมารดาต้องรู้ใจจริงของตน ต้องเป็นผู้ที่ตรงต่อสภาพธรรมะตามความเป็นจริง กุศลเป็นกุศล อกุศลเป็นอกุศล พระธรรมที่ว่าการกระทำที่ประกอบด้วยเมตตาย่อมเสมอเหมือนกับการกระทำของมารดาที่มีต่อบุตรนั้นไม่ผิด แต่ต้องเอาโลภะออก เอาความรักใคร่ของมารดาที่มีต่อบุตรออก แล้วเหลือแต่การกระทำที่เสมือนการกระทำของมารดาที่มีต่อบุตร ถ้าท่านสามารถกระทำต่อบุคคลอื่นได้ในลักษณะเดียวกัน แต่ไม่ใช่ด้วยโลภะ นั่นจึงเป็นเมตตา ท่านอาจเห็นใครคนหนึ่งแสดงไมตรีจิตกับคนแปลกหน้า หรือคนที่ไม่ได้สนิทสนมกัน ก็ย่อมเป็นไปได้ เพราะลักษณะของเมตตานั้นไม่จำกัดบุคคล ทุกคนเสมอกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ใกล้ชิด หรือเป็นผู้ที่ห่างไกล หรือแม้ผู้ที่ไม่รู้จักเลยก็ตาม ในชีวิตประจำวัน วันหนึ่งหนึ่ง เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บุคคลอื่นหรือไม่ มีความหวังดีที่จะให้เขาเป็นสุขบ้างหรือไม่ ขณะนั้นเป็นเมตตามีความหวังดีต่อคนอื่น แต่ถ้าบุคคลใดกำลังมีความทุกข์เดือดร้อน ท่านเกิดความกรุณาที่จะให้บุคคลนั้นพ้นจากความทุกข์ มีการช่วยเหลือผู้ที่ป่วยไข้ได้เจ็บ ดูแลรักษาพยาบาลคนที่กำลังเจ็บป่วย นั่นคือความกรุณาที่จะให้คนนั้นพ้นทุกข์ การอบรมเจริญสติปัฏฐานทำให้รู้ลักษณะที่ต่างกันของเมตตาและโทสะ และเมื่อรู้ว่าโทสะเป็นอกุศล ปัญญาที่เห็นโทษเห็นความน่ารังเกียจของโทสะและอกุศลธรรม ก็จะเป็นปัจจัยให้กุศลธรรมเกิดเพิ่มขึ้น ฉะนั้น ผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานแล้ว จะเห็นได้ว่ามีเมตตาเพิ่มขึ้นแทนโทสะ นอกจากนั้นก็จะเพิ่มขันติบารมี ความอดทนได้ในสถานการณ์ทั้งปวงด้วย เช่น ถ้าอาหารไม่อร่อย เคยเดือดร้อนวุ่นวาย แต่เมื่อระลึกถึงสภาพของจิตในขณะนั้นว่าเป็นอกุศล ก็จะรู้สึกพอกับอาหาร ที่มีเฉพาะหน้าในขณะนั้น และไม่แสวงหาด้วยความเดือดร้อน เมื่อได้ฟังเรื่องการเจริญสติปัฏฐานและเป็นผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐาน จะเริ่มเห็นโทษของความพอใจติดข้องในวัตถุ โดยเฉพาะเมื่อรู้ลักษณะของเนกขัมมะ ซึ่งไม่ใช่ขั้นสูงถึงกับการบรรพชาอุปสมบท อุปสมบท เพียงแต่ในชีวิตของคฤหัสถ์ที่จะเริ่มรู้สึกพอ รู้จักพอในวัตถุต่างๆ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ จะเห็นว่าท่านมีวัตถุสิ่งต่างๆมากมายเหลือเฟือเกินไปแล้ว ซึ่งตามปกติก็ไม่คิดที่จะสละให้กับบุคคลอื่น แต่เมื่อเห็นโทษของการติดในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส โผฏฐัพพะแล้ว ก็เริ่มคิดที่จะรู้จักพอในสิ่งที่พอสมควร พอประมาณ และคิดที่จะสละวัตถุเหล่านั้น ซึ่งในที่สุดก็คิดได้ คือรู้ว่าจะสละวัตถุนั้นๆในกองบุญ เพราะไม่มีที่ใดที่ควรจะสละละทิ้งวัตถุเหล่านั้นเท่ากับสละละทิ้งในกองบุญ ด้วยการสละให้เพื่อเป็นประโยชน์สุขแก่คนอื่น ถ้าไม่ใช่เป็นผู้มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐาน ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏว่า เป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรมแต่ละลักษณะเท่านั้น กุศลขั้นอื่นก็เกิดได้ยาก และอกุศลย่อมมีปัจจัยที่จะเกิดได้รวดเร็วกว่า แต่เพราะการรู้ลักษณะของสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง รู้ว่านามธรรมเป็นนามธรรมไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล รู้ว่ารูปธรรมเป็นรูปธรรม ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ความอดทนก็จะเพิ่มขึ้น และกุศลอื่นๆก็จะเพิ่มขึ้นด้วย พระภิกษุรูปหนึ่ง เคยอยู่ประเทศอินโดนีเซียท่านเล่าว่า มีผู้หญิงอินโดนีเซียคนหนึ่งสามีสิ้นชีวิต เพราะเด็กหนุ่มผู้หนึ่งขับรถชนด้วยความประมาท แต่เธอก็ไม่เอาความ เพราะไม่อยากก่อทุกข์ให้กับผู้อื่น นอกจากนั้นยังแสดงความประสงค์ที่จะให้ทุนการศึกษา แก่เด็กหนุ่มคนนั้นด้วยซึ่งเป็นการกระทำที่ยากมาก แต่ก็เป็นแล้ว และเป็นได้สำหรับผู้ที่ได้สะสมอบรมความเมตตากรุณา การกระทำของผู้หญิงอินโดนีเซียท่านนั้นเป็นบารมีหรือไม่ใช่บารมี บางท่านก็มีความดีมากทำบุญมาก บางท่านก็มีความดีน้อยทำบุญน้อยแตกต่างกัน แต่จะเป็นบารมีหรือไม่เป็นบารมีก็แล้วแต่กำลังของสภาพธรรมะ เมื่ออกุศลมีกำลังมาก การที่จะละการยึดถือสภาพธรรมว่าเป็นสัตว์ เป็นบุคคลเป็นตัวตนย่อมจะเป็นไม่ได้ เมตตาที่แท้จริงคือสภาพธรรมที่เป็นมิตรต่อสัตว์ บุคคลทั้งหลาย ไม่ว่าบุคคลนั้นบุคคลนั้นจะเป็นใครก็ตาม และไม่ว่าจะเป็นณสถานที่ใดก็ตาม ถ้าเป็นผู้ที่มีปกติอยู่ด้วยเมตตา ก็จะเป็นผู้พร้อมที่จะเกื้อกูลบุคคลอื่น ด้วยเหตุนี้เมตตาจึงเป็นพรหมวิหารคือเป็นธรรมะเครื่องอยู่ที่ประเสริฐ อรรถกถาขุททกนิกายจริยาปิฎก ปกิณณกกถามีข้อความว่า อนึ่ง จิตของพระมหาบุรุษนั้นถึงความสงัดตั้งมั่นโดยไม่ยาก ความเป็นผู้มีจิตเมตตาย่อมตั้งอยู่แม้ในฝ่ายที่เป็นศัตรูอย่างเร็ว อธิบายว่า แสดงว่าไม่มีใครที่จะเป็นศัตรูได้ บางครั้งท่านอาจคิดขุ่นเคืองใจว่าบุคคลนั้นบุคคลนี้ เป็นผู้ที่ตัดรอนประโยชน์ของท่านด้วยประการใดๆก็ตาม แต่ถ้าเป็นผู้ที่สะสมกุศลและมีความตั้งใจมั่นในการที่จะขัดเกลากิเลสแล้ว จิตของท่าน จะสงบตั้งมั่นได้ไม่ยาก และจะเป็นผู้ที่มีจิตเมตตาแม้ในฝ่ายที่เป็นศัตรูได้อย่างเร็ว ถ้าโกรธใครก็ตามสักครู่หนึ่งก็หมดแล้วหายแล้ว เปลี่ยนเป็นความเมตตาให้ทราบว่านั่นคือผู้ที่สะสมบารมี เหมือนกับจิตของพระโพธิสัตว์ซึ่งตั้งมั่นโดยไม่ยาก แล้วจิตเมตตาตั้งอยู่แม้ในฝ่ายที่เป็นศัตรูอย่างเร็ว ต่อไปนี้ลองสังเกตว่าโกรธใครนานหรือไม่ ถ้าเปลี่ยนเป็นเมตตาได้เร็วก็แสดงว่าเป็นผู้ที่สะสมการขัดเกลากิเลส เมตตาที่เป็นพรหมวิหารเป็นธรรมะเครื่องอยู่ของพรหม พรหมวิหารมีสี่คือเมตตาหนึ่ง กรุณาหนึ่ง มุทิตาหนึ่ง อุเบกขาหนึ่ง เมตตาคืออโทสะเจตสิก ซึ่งเป็นสภาพธรรมที่ไม่มีโทสะ กรุณาได้แก่กรุณาเจตสิกซึ่งเป็นสภาพธรรมที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มุทิตาเป็นเจตสิก ที่ยินดีในผลของกุศลของบุคคลอื่น อุเบกขาได้แก่ตัตระมัชฌัตตตาเจตสิก เป็นสภาพที่เป็นกลางไม่หวั่นไหวในสัตว์บุคคลใดๆ พรหมวิหารสี่เป็นสภาพธรรมไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนใดๆทั้งสิ้น ขณะที่เมตตา เป็นอโทสะเจตสิก ขณะที่กรุณามีความอาทรห่วงใยใคร่เกื้อกูลผู้ที่กำลังเป็นทุกข์ ขณะนั้นเป็นกรุณาเจตสิก ขณะที่บุคคลอื่นมีความสุขได้ลาภได้ยศสรรเสริญเป็นต้นก็ยินดีด้วยขณะนั้นเป็นมุทิตาเจตสิก ขณะที่ไม่มีโลภะโทสะมีความเป็นกลางเสมอกันในสัตว์ทั้งปวงขณะนั้นเป็นตัตระ มัชฌัตตตาเจตสิกซึ่งเป็นอุเบกขาพรหมวิหาร อัฏฐสาลินีอัตถกถาธรรมสังคณี อัตถกถาจิตตุปปาทะกัน มีข้อความแสดงความหมายของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาที่เป็นพรหมวิหารว่า ความเป็นพรหมวิหาร ในธรรมที่มีเมตตาเป็นต้นเหล่านี้ พึงทราบด้วยอัตถะว่าประเสริฐและความเป็นธรรมะที่ไม่มีโทษ จริงอยู่ธรรมะเหล่านี้ชื่อว่าเป็นธรรมะ เครื่องอยู่อันประเสริฐ เพราะความ เพราะเป็นความปฏิบัติโดยชอบในสัตว์ทั้งหลาย ก็พรหมทั้งหลายมีจิตที่ปราศจากโทษอยู่ ฉันใด ผู้มีความเพียรทั้งหลายผู้ประกอบด้วยพรหมวิหารเหล่านี้ ย่อมเป็นผู้เสมอกับพรหมอยู่ฉันนั้น เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงเรียกธรรมเหล่านี้ว่าพรหมวิหาร เพราะอัตถะว่าประเสริฐและความเป็นธรรมปราศจากโทษ คนที่มีเมตตาจะไม่มีโทษใดๆทั้งสิ้น และเป็นผู้ประเสริฐด้วย ในขณะที่มีเมตตาต่อคนอื่น รวมทั้งกรุณา มุทิตาอุเบกขาด้วยเพราะเป็นการปฏิบัติชอบในสัตว์ทั้งหลาย เครื่องอยู่สี่อย่างนี้เป็นความสงบเย็นจริงๆไม่มีความเดือดร้อนและปราศจากโทษ ที่ว่าพรหมวิหารมีสี่ เพราะเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ เป็นต้น คือตั้งแต่เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา พรหมวิหาร